พี่น้องครับเบิ่งท้องฟ้าครับผม หลังจากกินปูแล้ววันนี้ก็ไปกินก๋วยจั๊บประสันวันนี้เบิ่งท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย งามงามไหมก็ล่ะ
เนาะ
เอ้ย เป็นตะแรง
เออ
มันหนาแรงเนาะท้องฟ้ายามแรง โอ
คือแบบปุย้นุ่นนี่เนาะ
เออ
ตอนเขาขึ้นเครื่องไหม
งามงามงาม
นะ
ท้องฟ้าสวย ไปพี่น้องครับ เอออาคารแบบนี้เป็นหลายเป็นของหมู่บ้านเนาะ
งามเนาะ
คือกันหลายบ้านเลยเป็นของ
อืมมันเป็นคือกันบ่
เป็นที่ยัง โอ้ยกับแม่นบ้านเฮากับหมอง ศาลากลางบ้านนั่นแหละ
เออ
ที่ชุมนุมกันประชุมกัน
มองประชุม
จะหนาวไว้เนาะ โอ้วัด
โอ้เป็นตะกุดปูแต่นี่แม่นี่แม่นี่แม่
เป็นหนึ่งเบิ่งวัดอยู่หนึ่งจิกุด
อ้ำ
โอ้บรรยากาศเนาะ เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับยายสอน
ปอยฝ้ายมาลัยพรนะครับขอบคุณพี่น้องที่ติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพร
ถูกต้องเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเฮงไหน
โดน นะ
เข้ามาช่องปอยฝ้ายแล้วอย่าลืม
กด subscribe ติดตามนั่นเอง
ใบบักกูดน้ำหอม
เอ้ยโด
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ
นแล้วไม่ได้พ่อกันแบบนี้
จ้า
นะครับ
มื้อนี้เฮาอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศ
ลำปลายมาศบุรีรัมย์
น้องสาว
นะ
แนะนำมาว่ามี ร้านก๋วยจั๊บที่ว่าอร่อยเด็ด
ครับ
แบบว่าสุดยอดของอำเภอลำปลายมาศเลย
กะสิแซ่บเติบอยู่อุบลผลไม้ตั้งอยู่ที่
เอาเพื่อนกัน
นะ ก๋วยจั๊บอุบล
สรุปก๋วยจั๊บอุบลแล้วก๋วยจั๊บลำปลายมาศ
ก๋วยจั๊บอุบล
แต่
ย้อนความแซ่บความแซ่บพามาพี่
จริงๆอุบลเขามีก๋วยจั๊บที่อร่อยมากจริง
ครับ
นะครับแล้วก็
เครื่องหมูย่อ
โอ้โหวันนี้มาถึงลำปลายมาศเลย
ครับ
นะครับพี่น้องครับอยากจะหูประวัติความเป็นมาเกี่ยวกับร้านนี้แหละกไปซิมรสชาติของก๋วยจั๊บอุบลว่าสิเป็นจังได
จ้า
ต้องตามปอยฝ่ายใจสอนของไปเบิ่งเลย
ครับผม
มาพี่น้องมา
เพราะว่าอยู่ไกลหนทางครับย่านรถตามดักมือกอก นะ
เดี๋ยว เรื่องหลุดสิ้น
โอ้ยหลังบอกเรื่องหลุดสิ้นไป
ไม่เรียบหลุด
โอ้ยบ่บาปเนาะ
มันไม่ยัง สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
จับได้จับว่า
นี่อันนี้สั่งอย่างมากแล้วครับ จับโอ้นี่
น้องจีนน้องจีนน้องจีน
ไอ้ ทำอะไรครับไอ้ปล่อยไฟแมันบ่ครับ
จริง
ครับผมเอาสวัสดีครับ
เอาเมียนี่ครับโอ้
โอ้ยตายดู
มาถ่ายยูทูบมาถ่ายยูทูบ
นี่ วิ่งคอเดียวกันเลย
เฮ้ย
เลเตอร์
เออ ชนะลิเวอร์พูลเห็นป่ะ
จัดให้เลยจัดให้เลย1-0จัดมาแล้วโอ้โห
ผมยัง
ใส่แม่บอกครับ
โทรศัพท์พี่ทัน
โอ้โทรศัพท์ว่าอยู่
โอ้โทรศัพท์
ไม่ใช่พี่จะ
อันนั้นมันเป็น YouTube
เป็น YouTube
อ๋อ
โอ้เอาโทรศัพท์น้องไม่เป็นไรครับ
โทษที
นี่แหละครับสดๆเลยครับพี่น้องครับ
โอ้ย
ผมว่าอยู่ครับหน้าคุณ
มือนี้ปอยฝ่ายมาฮอด
หนึ่ง
ลำไปมา
หนึ่ง
ขึ้นซื้อเลือไส้ว่าก๋วยจั๊บอุบลนะครับแซ่บหลาย
ครับ จ้า ได้ละเพื่อนสิแนะนำ
เจ๊ฝนนี่บ่นี่บ่อ้าวนี่บ่เจ้าของร้านเนี่ย
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แนะนำซื้อนะเจ้าของร้าน
เจ๊ฝนกับเฮียมี
ครับเฮียโต้งครับ
โอ้เฮียโต้ง
บูเมฆกับฝน
นึกว่า อยู่น้ำกันเนี่ย นะครับโอ้นี่ครับเจ้าของร้านเลยนะครับ
ก๋วยจั๊บอุบล
เจ๊ฝนนะครับเอามาจากอุบลเลยบ่ครับ
แม่นครับผมเป็นคนวารินครับผม
ปาดเห็นบ่เนี่ยของแท้
เอามาจากวาริน
โอ้วารินวาริน
จังไหนเคยเป็นคนทำบุญบ่ครับโทษ
ทั้งแฟนเป็นคนวารินครับผมคนบ้าน
โอ้เป็นอยู่นี่
สาววาริน
แต่เพิ่นบ่กินน้ำปลาเด้อเพิ่นกินก๋วยจั๊บเด้อ นี่ครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยว
มื้อนี้เขามาซิมกัน
เมนูเด็ดที่ว่าแซ่บสุดๆของร้านเฮานี่เดี๋ยวยกไปให้เฮาชิมเลยเนาะ
งาน
เดี๋ยวว่าจะเป็นรสชาติจังไดนะครับ
เออจ้า
เฮียโต่งกับเจ๊ฝนครับมาได้มาได้มาได้โอ้
ไปหาหมองนั่งเขาบรรยากาศ
หาหมองนั่ง โอ้บ่ได้ลูกค้า
โอ้ ลูกค้ามาใส่ไหม
เฮ้ย
มาค้ามาใส่
คุณเนาะ
ผู้สาวข้างไหนวะ
อย่าว่าใส่มาทีเด้อ
ไปนะ
เนี่ยมึง
พี่
มาตากูได้สิ ก็ได้
เป็นเมียผู้อื่นเลย
โอ้ยเนี่ยมึงไงเหรอเฮ้ย
โอ้ย
สองคนนี่ผู้ใด
โอ้ย
อย่างนอกมันเนี่ย มางานแต่งฝรั่งบอกฝรั่งเบิดมือเลย วันนี้ฉันอยาก coffee แล้วว่ะไม่เจ้า เอามา
นี่บ่ปลาคอปลาคอ
ฮะ
ปลาคอปลาคอ
อุ้ยยังดีด้วยนะ
ถ้าพี่น้องเบิ่งปลาคอ
มันบังสูบไปนั่งโต๊ะ
เอามาลงแล้วบ่
มันสูบไปนี่มัน
เมื่อกี้บักแก้นึงคนละมันลอยอยู่คนละ
พุ่น
เฮ้ยมันส้มเลยวะเพื่อน
ไม่ใช่อะไรหรอก มันกินมาบ้าน แวะไปกินที่บ้านมาเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้ว อยู่กับเจ้าของร้านแล้ววะเนี่ย
เวลาที่รอคอยมาแล้วครับ
ครับ
หิวก็หิว พี่น้องเลย
อยู่กับคุณโต้งครับอยู่ที่ก๋วยจั๊บอุบลเลย ลำปลายมาศ
ที่ไปที่มาได้ยินพ่อสังเกตว่าได้แฟนสาววาริน
สาววารินสาววาริน
ไปจังไดจังได
เออ
ไปกีกันอยู่ใส่
เออ
พ้อกันอยู่ปั๊มน้ำมันนะครับผม
ฮะ
โอ้ย
เติมน้ำมันพ่อกัน
ไม่
ว่ากันยึดปั๊มน้ำมัน
เลย
ปิ้งเลยบ่เห็นกันแล้วปิ้งเลยบ่
เอาอีหลีครับ พอตอนแรกอะเขาเป็นเด็กสาวเสิร์ฟขายน้
โอ้ขายน้ำ
โอ้
ำชาน้ำหยังอยู่ในปั๊มนะครับ
โอ
อืม
เขาเรียกว่าโชคชะตา
้
ผมก็ไปเติมน้ำมันธรรมดาแล้วก็ไปซื้อน้ำกินซื้อหยังนี่ล่ะแล้วก็ไป
บ่
อืม
ปิ้งกันเลยลอ้งคุยกันเอาไปมาก็
โอ
ออกมาจากก็คือว่าบัดนี้เอาไปมาผมก็กลับไปเฮ็ดงานนอกเนาะไปเฮ็ดงานต่างประเทศคือไปไต้หวัน
ครับ อยู่ต่างประเทศครับ
โอ้ไปอยู่ไต้หวัน
ประมาณ 2 ปี
ไปก็ไปปีนั้นเลย จะไปไต้หวันบ่
ผมคือบ่พ้อกัน
เราไปไต้เขียด
อ๋อ
บ่พอกันบ่พอกัน
ครับผม
เอา
บ่ได้เรียนโดน
จังหน่อยก็เอา
แมว
ไปไหนก่อนบัดนี้
ครับผมไปไต้หวัน2 ปีกลับมาผมก็เลย
สองปีครับ
จะหาธุรกิจเจ้าของเฮ็ดนะก็บ่รู้ว่าสิเฮ็ดอิหยัง
อืม
ก็เลยชวนเขาให้ลาออกจากขายน้ำซะปั๊มลา
ลาออกเลย
อ๋อ
ออกเลยครับ
ก่อนเขาไปไต้หวันเขารู้จักกันแล้ว
แม่นครับผม
เป็นแฟนกันแล้ว
อ๋อ
ครับผม
แล้วไปอยู่ไต้หวัน
ตอนนั้นได้กันแล้วมันบ่ครับ
ครับ
ว่าจะละเอียดเลยเถอะ
สีซอยกันเนี่ย
เอากันดึงดูดเสียงไป
ครับ พอ พอกลับมาจากไต้หวันก็เลยบอกให้เพิ่นลาออกซะเรามาเฮ็ดธุรกิจเจ้าของซะ ก็มาคิดว่าสิเปิดเล่น
อืม
อืม
ๆขายเฮ็ดว่าสิเฮ็ดแบบว่าประมาณว่ากับพี่กับน้องกับญาติพี่น้องธรรมดานี่ครับเล่นๆ
กับพี่กับน้องได้ก็ได้เนาะโอ้
เอาไปมามันบ่เล่น
อุ้ย
อืมอืม
มันเริ่มคนติดหลายเริ่มหลาย
คน
น่า
ระดับนายอำเภอ
อุ้ย
เมียนายอำเภอ
อ๋อ
ระดับข้าราชการข้างใน
มากินแล้ว
ข้าราชการพักเที่ยงพักหยังมากิน
แม่นครับ ครับอยู่นี่เบิดเลยครับ
เริ่ม ปากก็ปาก
เออ
แม่นครับปากต่อปาก ก็เลยว่าถึงฮอดจุดนี้ผมก็บ่เข้าใจว่า
อืม
ไม่น่าเชื่อว่าตัวเองจะมาถึงจุดนี้ได้
เออ
อย่างนี้นะจากที่เขาเร่ร่อนธรรมดาเล่นทั่วไปหาเฮ็ดงานทั่วไปจั่งซี้นะ
เออนี่ แล้วก็คิดว่าสิเปิดร้านขึ้นมาเพื่อเล่นแก้เหงาอย่างไรบ้างเนี่ย
แม่น ประมาณนั้นครับแต่ที่ไหนได้มันบ่แม่นมันถึงติดชาร์ตของอำเภอลำปลายมาศ
โอ
โอ้ติดชาติขอ้งอำเภอลำปลายมาศ
ติดชัดติดชัด
ถ้าใครมาอำเภอลำปลายมาศแล้วอยากกินก๋วยจั๊บอุบลน่ะ
อืม
สูตรของแท้เขาคือมานี่
ต้องนี่
อันนี้เลย
ใช่ครับแม่นประมาณนั้น
กลายเป็นพี่น้องแถวนี้ฝากท้อง
<laughs> แม่นเลยครับแม่นเลยครับผม
ถูกต้อง แล้วก็
เออ
แขกจรด้วยเนาะ
ครับ
ครับ
ที่เดินทางมันอยู่สายหยังก็
อ่ะ
ถนน226ครับ
226
เส้นบุรีรัมย์ลำปลายมาศ
เออ
บุรีรัมย์ลำไปมา226ไปโพบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษเนี่ยสอดได้สอนกลับบ้าน
สอด สอดอุบลไปเลยครับ
อ๋อ
ครับเส้นนี้กัน 226
ต้องแวะมากินแล้วนะทีนี้น่ะ
แม่นเปิดจากโมงจากพอจากโมงละ
เออ
เปิดจาก8 โมงเช้าก็ของเบิดก็ประมาณบ่าย
ครับ
2ถึงบ่าย 3ประมาณนั้นเลยครับ
บ่าย 2บ่าย 3แล้วก็พอเต็มของไปแล้วก็ไปรุ่นเลขต่อพอดีเนาะ
ครับ
เวลาดีเลยพี่น้องจ๋าเอาซิ
ชิมมันก่อน
ต้องชิมรสชาติก่อน
ครับ ครับผมต้องชิมดูครับ
คุณโต้ง มีบอกอยู่ว่าอย่าข่าวปรุงอย่างต้องชิมน้ำก่อน
ครับต้องชิมก่อนค่อยปรุงครับ
อ๋อว่าเดี๋ยว
นี่พี่ไม่ต้องปรุง
ชิมโอ้
ที่ร้านพริกเผาเผ็ดมากนะครับ
พริกเผาทำเอง
แยกพริกเผาทำเองครับเผ็ดมาก
เขาเฮ็ดเองพี่น้องมาสู้ไปใกล้นะกล้องจ้ามาลูกมา
โอ
เนี่ยเบิ่งเบิ่ง
้
โอ
โอ้ขึ้นชื่อของลำปลายมาศเลย
ค้รับ
เบิ่งไอความร้อน
อืม
ว่า
อะ
เส้นจะเหนียวนุ่มเส้นผมสั่งจากโรงงานที่จังหวัดอุดรธานี
ชื่ออันนี้ลำไปมาศเลยเหรอก๋วยจั๊บลำไปมาศเลยเหรอ
บ่อุบล
ไม่ครับเป็นเจ๊ฝนก๋วยจั๊บอุบล
เซ็นมาจากอุดรเลย
เส้นครับเส้นมาจากโรงผลิตอุดร
อุบล อุบล
ไม่ใช่ครับผม
อย่าเล่นมุกอย่าเล่นมุก
มันหลงอีหลีว่ามัน
ลงอีหลีตินี่
เซ็นเซ็นจากอำนาจเจริญครับที่โรงผลิตอำนาจเจริญโรงผลิตเขาอยู่นู่น
ระวังอุดร โอ้อำนาจเจริญ
แต่ว่าสั่งขาย สั่งแล้วก็มาผลิตขายที่อุบลน่ะเยอะ
โอ้
ครับ
อุบลกับอำนาจแต่ก่อนอำนาจอยู่ในอุบลแยกออกมาเป็นจังหวัดซื่อๆ
โอ้ยมันก็อยู่ของไผของมันนั่นล่ะ
เออ
บ่ได้ไปอยู่นำกันดอก อำนาจก็อยู่อำนาจละ
จักสิว่าไป
ครับผม
โอ้พี่น้องเดี๋ยวเลยชิมก่อน
ลองชิมเลยครับ
อันท้ายไทยบ่ล่ะ
ได้แล้วแซ่บแท้
ยังบ่ทันได้กินอยู่
ซิมหลายเที่ยแล้ว
ปาดที่ใส่บักพริกแล้วเขาว่าเผ็ดเด้
เส้น เส้นเขาจะเหนียวนุ่มครับนุ่ม
เนื้อเหนียวนุ่มดี
อืม
แซ่บ
แซ่บอยู่
ฝากพี่น้องนะครับเด้อ
ก็ต้องปรุงแล้ว
จับเบิ่งดูพุ่นน่ะบ่เพิ่นบ่แพงเด้
ฝาก ครับ
บ่แม่นตั้งเฮ็ดให้อ้ายตัว
โมครับราคาพิเศษแบบนี้เลยครับ
ลูกค้าทุกคนแบบนี้เบิด
กลับมาเฮ็ดจังซี่เลย
แมนครับผม
เอ
พิเศษคือแบบนี้เลยบริตัว
อทุกขั้นตอน
เริ่มต้นราคาที่
ราคาที่40 บาท
40 บาทพี่น้องจ๋า
อืมไม่แพง
ครับผม
ดาวได้บ่ดาวได้บ่เริ่มต้นเดี๋ยวจะมีดาว
ไปมันโมเมนต์รถ
จักเดี๋ยวเริ่มต้น
มึงก็ได้ คนละครึ่งก็มี
ก็ยังซื้อรถ
คนละครึ่งก็มี
คนละครึ่งก็มี
โครงการสวัสดิการแห่งรัฐทุกสวัสดิการมีหมด
คนละเครื่อง
ทุกบริการ
ครับ
น่า
เลย
ปาด
หรือว่าจะโอนจ่ายผ่านทางแอปธนาคารได้หมด
นั่น
มีสั่งแบบเอาเมื่อบ้านไหม
ของเราก็มีนะจ่ายคนละครึ่งน่ะ
เดลิเวอรี่มี foodpanda
พูดกันได้
ฟูดแพนด้า
มีครับมีเดลิเวอรี่
ของคนมีนะ
นี่
มีส่งไม่เก็บไม่มีบริการเก็บเงิน
ไม่มี
ครับผมส่งฟรีครับในตลาด
นี่ ชอบ
ครับ
เอาจังใดกะอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อติดตามทางเพจได้บ่เขามีเพจบ่
ผมจะมีเพจ Facebook ชื่อ
ครับ
ร้านเจ๊ฝนก๋วยจั๊บอุบล
ครับผม
ครับผมเป็นเพจของ Facebook ติดตามทางเพจนี้ได้เจ๊ฝนก๋วยจั๊บ
เจ๊ฝน เจ๊ฝนก๋วยจั๊บอุบลพี่น้องผมผ่านไปผ่านมาเส้น226
ครับ
ลำปลายมาศนะครับไปบุรีรัมย์ไปสุรินทร์ศรีสะเกษเด้อเส้นนี้เด้อย้อนกลับไปกับเขาโคราชห้วยแถลงจักราชเนาะ
อู้แซ่บอีหลี
ครับผม
เส้นนี้เลยพี่น้องเด้อผ่านมาแวะมาชิมมากิน
พี่ไม่ต้อง พี่เราไม่ต้องปรุงเลยใส่
ชิมรสชาติของก๋วยจั๊บอุบลครับเฮีย
ปรุงใส่แค่พริก
จ้า
โต้งแล้วก็เจ๊ฝน
ขอบคุณหลายๆคร
ผมไม่ได้เลยครับเด้อ
ับอย่าลืมเด้อพี่น้องเด้
กินก็ได้บัดนี้ครับพี่น้องครับ
อ เอาเด้อบัดนี้กินก่อนเด้อสิพาพี่น้องไปเบิ่งอีหยังอีกบุบัด
อุ้ยไฟ
ฮะ
ก๋วยจั๊บเพิ่นให้ฮอดไข่ไหม
ก๋วยจั๊บไทย
แซ่บอีหลีว่ะ บ่แม่นแกงเยอะเขาเด้อ
อืม